ทีหลังต้องปรึกษากันก่อน
จียูริ
บียูริ
บิยูริบิยูริก็เลือกหนึ่งของผู้ชาย ชอบที่สุดแล้วก็จุบ10 วินาที
กินได้ไหม กินได้ไหม
ในทีมในทีม
ในทีมเอาสองคนได้ไหมคะหนูอยากคุ้ม หนูก็เลยแบ่งพี่วิน5ทีแม็ก5ทีอะไรเงี้ยก็กำไรของเราถ้าหากว่าไปจูบคนนี้10ทีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้กำไรไงพี่เข้าใจปะก็แบ่งกันไป มันก็เป็นเกมอะค่ะนะ ใช่ไหมก็ต้องเข้าใจตรงนี้
เต้าอะนะคือวินก็เล่นเกมกับใครอะผู้หญิงกับมันอย่างนี้ใช่ไหมมองแต่มันเลเซอร์มันอย่างนี้แล้วอะ มันอย่างนี้อะใช่ปะมันเมีย100%มันอย่างนี้ทำมัวเมีย100%อย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเขาจริงๆไม่สบายใจนิดหน่อย
คนละ5 วิ
คนละ5 วิทุกวัน
เร็วๆเร็วๆนับเร็วๆนะ
1 2จุกครั้งไม่ได้จุกครั้งไม่ได้4 4 5โอเค
หนูว่าพฤติกรรมพี่วินเปลี่ยนไปอะพี่ ทำไมอะวันที่หนูจูบเขาเขาบอกกลัวหนูอะ แบบ เหมือนเขาตั้งใจอะพี่เห็นใช่ไหม
หึงหวงเหรอไม่ได้ดูหน้าใครเท่าไหร่เลยค่ะไม่โฟกัสค่ะโฟกัสแต่ผู้ชายค่ะงานนี้ <laughs> ล้อเล่น
เราแกล้งเขา อยากให้เขาหึงแต่เขาก็เก็บอาการได้เก่งมากนะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าคนอื่นมองว่าเป็นตัวร้ายนะคะ <laughs> เพราะในนี้เขาก็น่าจะรู้ว่าใคร <laughs>
1 2 3 4ยังไม่
อะไร
เดียวกัน
เดียวกัน
ยังไม่เสร็จ